วันนี้เราสั่งผักกรอบกันมากินใช่ไหมครับ
อร่อยอ๋อ
โอ้โห
ยายโชว์นี่แม่แบบมีแกะแล้ว เย้หนึ่งสอง
เหม็นเปรี้ยวตัวให้เดียว
วู
นมอะไร
้นี่อะไร
หนม
อันนี้อะไรนะ
นม
jackfruit jackfruit
นม
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lady บ้านไร่
ทำมือ
วันนี้เราสั่งผักกรอบกันมากินใช่ไหมครับ
ได้
ใช่นะคะ แล้วเราจะมารีวิวผักกรอบกัน โอเคไหมครับ นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
กินโชว์ ต้องตั้งให้ดี
เลดี้บ้านไร่ บ้านไร่ แกะไหม
แกะหน่อย
แกะนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวผักกรอบกับ อันนี้อะไรครับ
แจ็คฟรุต
ขนุน jackfruit jackfruit
อาพุท
jackfruit โอเค
แจ็คฟรุต
แกะ open
กรอบแจ็คฟรุต
แม่แกะแล้วนะ ทุกคนเรามาดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นแบบไหน ว้าว วู้ ดีไหม เอามาชิมนะคะทุกคน ชิมเลยนะ
นม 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 ได้นม
หอม
แกะ
นะเอาประกอบชิม
เข้มอุ้ย อันนี้น่าจะอร่อยชัวร์
อะไร
ชา
พุทราจีน แข็ง
กินชิมพี่นิวเอ้า
ประกอบ
ไม่ดีเอา
รู้มาดู
นี่เอาจะให้ทุกคนในบ้านชิมกันนะคะ ไป ยายชิม
ชิมอะไรอ่ะ
แม่พุทราจะ
ยายไปให้ตาชิม
ทำไมอ่ะ
แข็งเลยนะ
หน่อย
อืม
กินหลายๆอย่างมีเจี๊ยบด้วยนะกระเจี๊ยบ
อืม
ให้มันอะไรเยอะเลย
ผักกรอบ
ผักกรอบอ่ะ
กินกระเจี๊ยบไปตาเราชิม
อืม
อ๋อนี่
กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบเป็นไรอ่ะกระเจี๊ยบมันก็ยืด
นั่นน่ะ
อืมอืม
ไม่มันกรอบมันอบจนแห้งพ่อ
ๆอ๋อมันกรอบนี่หว่าเนี่ย
แกะขนุนเมื่อไหร่จะกินขนุนนี่เหรอ
อื
เป็นยังไงบ้างคะ
ม
อะไรอร่อยด้วย
ลอยลอยลอย เจี๊ยบ
อันนี้
อันนี้บีทรูทบีทรูทเอาไหม
อะไรวะ หืม
อะไรนะแม่
บีทรูทอะไร
นม
อืม
แกะแกะ
แต่อ๋อ
วางจะล่วงเลยหลังจากที่ดี
อืมอืมกรอบ
อืม
ไหนดูกระเจี๊ยบเธอได้มันกรอบได้ไง
เอาไหม
อืม
เอา
กระเจี๊ยบมันทำได้ไง
ไหนลุงสีกัด reaction
กัดมาดูอร่อยหน่อย
ไก่ อร่อยอ๋อ
โอ้โห
อร่อยนะ
ยายโชว์บ้าง reaction
แม่เปลี่ยนรส
เอาไป
กรอบแค่ไหน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันกระเจี๊ยบจริงๆนี่หว่าเนี่ย
อร่อยอร่อยกว่าพุทราก็อร่อยแต่ว่ามันแข็ง
อืมอืมอร่อย
ยายกัดกัด
โอ้ยมีเห็ดด้วยแม่เห็ดหอม
อืม
แกะนี่คินอยากกินอะไรอร่อยสุด
พอแล้วแจ็ค
อืม
อะไรอร่อยสุดครับ
อืม
อันไหนอร่อยสุด
พี่ดิวมากินดิ
กล้วยเหรอบานาน่า
เดี๋ยว อืม
อะไรอะไร
ดูไป
ฮะ
หน้า
อันน่าโอเค
อันนี้อร่อยสุดอันนี้อร่อยสุด
yummy ไหม yummy ทำไง yummy ยังไง
อืม อร่อยนะเขาเอาไส้ออก
yummy ก่อน yummy ก่อน
ดีมันออก
บอกเพื่อนๆก่อน yummy
มันเหมือนเมือก
ไม่เขา
อันนั้นอร่อย
ฮะ
มันไม่เมือกพ่อเพราะ
เผ็ด
เหรอ
ความที่มันเอาน้ำออกจนไอ้นี่เลย
อ๋ อ
เออไอเนี่ยอร่อยเนี่ยอันนี้มันใช่ไหม
อะไร
อ่ะลองอันนี้อร่อย ไม่รู้ อาคินชอบกินอะไรมากที่สุดอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอันนี้เขาเรียกอะไรลูก jackfruit
น้ำ
jackfruit
ปุ๊ด
jackfruit โอเคแม่จะแกะแล้วนะครับโอเคไหม
แย่
โอเคเปิดแล้ว1 2
เอ๊ะช่วยกินหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสอนมันมีถุงซีฟร้อนแม่มันเก็บก่อนได้
อืม
โอ
อันนี้น่าจะเป็นมันทอดแม่
้ โห
อืมก็
ไม่ทอด
โห
เราทำมั่งไม่ได้เราต้องถึงสอบ
น่ากินมากเลยน่ากินไหมลูก
ต้องซื้อเครื่อง
น่ากินมากเลยเนาะอ่ะ1ชิ้น
เหรอ
เอาดึงน้ำออกจากผักอ่ะ
อย่างนี้มันไม่ได้ทอดเหรอ
ถือไว้ลูกถือไว้
ไม่ได้ทอดพ่อ
นี่นะคะทุกคนขนุนเดี๋ยวแม่จะกินให้ดูนะ
มันจะมีเครื่องที่แบบว่าเอาน้ำออกจากผักอะทำให้ผักกรอบ โดยที่ไม่ต้องทอดเพราะทอดมันใช้น้ำมันไง
อร่อยมากเลยอะ อร่อยไหม
ไป
อร่อยนี่ต้องไปให้ใครกินเอาไปให้ใครกินต่อ ให้ใครกินครับ
กิน
ให้ตากินนะไปให้กินกัน ไป ตาเทม
โอ้โหถ้ามันเยอะจังอะ
เอามาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอา ตาจิ้มตาเคี้ยว
อันนี้แจ็คฟูด
ลองเอ้ยนี่มัน อะไรวะขนุนนี่มันเนี่ย
ขนุน
อืม
อร่อยมากจ๋องเจ๋ว
อืม
นี่เขาท่าวะขนุนนี่เลย
ยายเป็นไง
อืมอร่อย
นะเขาท่า
อืมกรอบอร่อย
กรอบมันหวาน
อร่อยมากเลย
ขนุนอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยอร่อยมากเลย
ดูลองดูลอง
อืม
อร่อย
หน้า
กรอบ อร่อยใครสนใจนะคะเดี๋ยวแม่จะปักร้านไว้ให้นะคะทุกคนอร่อยมากเลยอร่อยไหมครับ
วัน ร้อน
อร่อย
ร้อน
ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยอร่อยตบมือให้หน่อยตบมือก่อน ตบมือตัวเองเนี่ย
กับมือ อืม
โอเคเราก็ชิมกันหมดแล้วนะคะทุกคนอะไรอร่อยที่สุดก็คือกระเจี๊ยบตอนนี้กระเจี๊ยบไม่เหลือแล้วกระเจี๊ยบในถุงกระเจี๊ยบมีมาให้2ชิ้นนะคะแล้วก็
นะ ไหนอ่ะ เอาเหรอ
อร่อยที่แม่ชอบรองลงมาก็จะเป็นนี่พุทราจีนแต่มันจะแข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็กล้วยแข็งมากแม่เคี้ยวไม่ออก แครอททุกคนแครอทเหมือนแครอทรสชาติเหมือนแครอทธรรมดาเลย
เออนี่รถมันเอาอะไรมาส่ง
นะคะแล้วก็มันม่วงคล้ายๆแบบเหมือนมันฉาบอะนะคะแล้วก็ไอตัวเนี้ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรตัวเนี้ยอันนี้อร่อย นะคะ แล้วก็ จริงๆมันมีเห็ดหอมด้วยทุกคนแต่เห็ดหอมมันมีชิ้นเดียวมั้งแม่ไม่ได้ชิมเนาะ แต่สรุปแล้วนะคะในถุงนี้กระเจี๊ยบอร่อยสุดเย้ ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้ขนุนทุกคน ทุกขนุน หมดแล้วนะคะ ขนุนนะคะ คะแนนเต็ม10แม่ให้8ทุกคน ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ แต่ว่า มันมีเศษเยอะอะค่ะ มันไม่ค่อยเต็มชิ้นอะแต่รสชาติอร่อยกรอบไม่แข็ง ดี ให้8สำหรับทุกคนนะคะที่อยากจะสั่งมานะคะ ผักกรอบตัวนี้ห่อสีเขียว แม่คิดว่าเลิศนะเลิศที่สุดเลิศกว่าบางยี่ห้อนะคะส่วนขนุนตัวนี้นะคะทุกคนห่อสีม่วงตัวนี้อร่อยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยแม่จะฝากเพจร้านไว้ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้นะเลดี้บ้านไร่ลาไปก่อนนะคะสำหรับผักกรอบวันนี้โอเคบ๊ายบาย